เมืองไทยจะปลอดภัยกว่าที่อื่นทุกมุมโลกเพราะมีคนบำเพ็ญธรรม บ้านเมืองอื่นไม่มีคนร้อยคนจะรอดเพียงสิบแต่เมืองไทยคนร้อยคนจะรอดได้ยี่สิบคน ภัยใหญ่ที่จะเกิดขึ้นคือแผ่นดินไหว ในนิมิตนั้นปรากฏภาพเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เริ่มจากภาคเหนือก่อน จากนั้นจะลงมาที่กรุงเทพ แผ่นดินไหวครั้งแรกตึกรามบ้านช่องห้องหอ จะพังระเนระนาด แต่ไม่เพียงแค่นั้น ไหวครั้งที่สองก็จะเหมือนมนุษย์อยู่ในกระด้งที่เขากำลังฟัดข้าวจะแรงและหนักยิ่งกว่าครั้งแรก จากนั้นคนจะวิ่งกรูออกมาตามถนนหนทาง หวังหลบให้พ้นจากตึกที่กำลังถล่มลงมา แต่อนิจจาน่าสังเวช ภัยธรรมชาติที่ตามมา คือลูกเห็บยักษ์ จะหล่นลงจากฟากฟ้า ขนาดเท่ากับกำปั้นไปจนถึงขนาดใหญ่หลายสิบกิโล ลูกเห็บนั้น ไม่เพียงแค่ใหญ่แต่มีพิษ เพราะมีเชื้อโรคจากฟากฟ้าลงมา ใครโดนเข้าก็ตายทุกคน ไม่ตายเพราะขนาดใหญ่ของมัน ก็ต้องตายเพราะพิษภัยที่มีอยู่ในมันนั่นเอง ตรงนี้ตรงกับข้อความของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ก็ขอให้ผู้ฟังพึงพิจารณาให้ดี แต่ไม่เพียงเท่านั้นจะเกิดเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า สนั่นหวั่นไหว ผู้คนจะทนไม่ได้แก้วหูจะแตก ทำให้หูหนวกกันไปหมด เลือดจะไหลออกจากหูหน้าสังเวช จากนั้นเพียงไม่นานฟ้าเริ่มวิปริตมืดมิดไปหมด ขนาดมือและแขนของตนก็มองไม่เห็น คนห่างกันแค่วาก็ไม่เห็นกัน เมื่อความมืดมาแล้วจากนั้นน้ำใหญ่จะมา มาจากทะเลและมาจากเขื่อน ผู้คนจะจมน้ำตายระเนระนาด ตายเกลื่อนกราดเหมือนมดปลวก คลื่นยักษ์ที่จริงก็จะแตก ทำให้เหนืออีสานบางส่วนจมน้ำภาคกลางกรุงเทพก็จะจมน้ำมิดไปหมด เหลือรอดแต่คนดีมีศีลธรรม ข้อความนี้นิมิตภาพจากพระคุณลุงเชียงใหม่ใกล้เคียงกับหลวงปู่สังวานมาก ความมืดมิดกินเวลาอยู่สามวัน ครั้นแล้วพระอาทิตย์จะเริ่มโผล่ โลกจะกลับมาสดใสอีกครั้ง พระท่านให้ภาวนารัตนสูตรสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ท่องพระคาถาพระเจ้าชนะมารของหลวงปู่มั่น จะพากันพ้นภัยได้ เหตุการณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือการปรับตัวของโลก โลกจะมีการเปลี่ยนแกนองศาใหม่ มันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอน ในยุคของพวกเรานี้เอง แผ่นดินธรรมที่จะปลอดภัยนั้นไม่ไว้ว่าสองลำสามเชียง หมายถึงลำพูนลำปางปลอดภัย สามเชียงคือเชียงใหม่เชียงรายและเชียงทอง พระท่านกล่าวว่าคนมีสี่ประเภท คือหนึ่งไม่รู้ไม่เชื่อพวกนี้ตายหมด สองรู้แต่ไม่เชื่อ พวกนี้ก็ตายเหมือนกัน สามรู้เชื่อแต่ประมาท พวกนี้รอดแต่ก็ได้รับความลำบากมาก สี่รู้เชื่อและไม่ประมาท พวกนี้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นคำเตือน
หยุดที่จะเรียนรู้เราหยุดที่จะพัฒนาตัวเองเราหยุดที่จะภาวนาเราแบบไม่เอาแล้วเรารอคอยความหวังอย่างเดียวหรือเน้นแต่มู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 ไปขอนู่นขอนี่อยากให้ชีวิตดีแล้วเราไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วก็พึ่งพาแต่เรื่องพวกนี้หรือบางคนก็มัวแต่ถกเถียงแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่แบบจะเอาความจริงให้ได้อะไรถูกอะไรผิดอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยมันไม่รอดนะ
ค่ะ
ถ้าเรายังไม่หยุดตรงนี้เดี๋ยวจะเห็นได้ชัดเจนว่าต่อจากนี้เนี่ยใครตั้งใจพัฒนาตนเองศึกษาและไม่ย่อท้อรอด
อื
ใครที่มัวแต่มูไปวันๆไหว้ขอพรงมงายบ้าบอคอแตกไปวันๆหรือมัวแต่ถกเถียงหาข้อเท็จจริงอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็รู้พินาศหมดทุกคน
ม
อาตมาเตือนไว้เลยนะ เวลาน้อยมากแล้วสำหรับโลกนี้สำหรับผู้คนในยุคนี้ เวลาน้อยมามากแล้วบอกได้แค่นี้แล้วกัน อีกไม่นานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ทั้งผู้คนสังคมวัฒนธรรมจะเปลี่ยนทั้งหมดเลย ดังนั้นผู้ใดที่ฟังอยู่นะวันนี้ อาตมาขอแหวกออกมาเลยแล้วกัน ไม่ เรา เราอย่าคิดว่าเราจะร่ำรวยสวยงามมีความสุขร่ำรวยต่อไปนะ พลิกทีเดียวชีวิตพวกท่านก็เปลี่ยนได้เกิดสงครามใหญ่ขึ้นมานิวเคลียร์ยิงแค่หกลูกโลกนี้ก็หายไปครึ่งนึงแล้วเนี่ย เกษตรกรก็กินไม่ได้แล้วผักมันเกิดแล้วนะรังสีนิวเคลียร์ครอบไปหมดใช่ไหมทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วเกิดภัยพิบัติใหญ่เกิดขึ้นมา
รังสี เออ
ครึ่งโลกก็เปลี่ยนไปแปลงไปหมดแล้วใช่ไหม ภัยสงครามภัยพิบัติสุดท้ายก็คือ ภัยของโรคระบาด โรคระบาดรอบนี้จะตายแบบ ตายจำนวนมากตายแบบง่ายกว่าเดิมอีกนะ
อืม
ตายแบบง่ายกว่าเดิมและตายตายแบบล่วงมากกว่าเดิมนะ
อืม
ก็ให้ รักษา ตัวรักษาใจแล้วกันสำคัญคือซ้อมตายก่อนตายแล้วได้โสดาบันก่อนดังนั้นที่ใดที่คิดว่าสงบที่ใดคิดว่าเป็นที่ที่สามารถนำพาผู้พวกเราเป็นโสดาบันได้ไม่เสียหายหรอกไปลองเลย
อืม
มีสิบอาจารย์ก็ไปลองในสิบอาจารย์หลุด
อืม
อย่างน้อยให้เราได้ก่อนได้อะไรสักอย่างเถอะ
มันถูก สิบอาจารย์ถูกสักหนึ่งอาจารย์ก็คุ้มเลยนะ
ไปเถอะ
เออ
อาตมาไม่เคยห้ามหรอกใครจะไปหาอาจารย์ เอ อาจารย์ บี อาจารย์ ซี อาจารย์ ดี ไปให้โลด
ได้โสดาบันก็ยังดี
แต่สำคัญคือต้องเป็นคนจริง
อืม
ทำไมเป็นคนจริงแล้วไม่ได้หรอกของจริง
อืม
ประมาณนี้วันนี้บอกเท่านี้แหละ